รู้จักโควิดสายพันธุ์เดลต้าพลัส AY.4.2 นะครับ น่ากังวลมากน้อยแค่ไหน หลายประเทศกำลังจับตาแล้วก็เฝ้าระวังกับโควิดสายพันธุ์นี้ค่อนข้างมากนะครับ สายพันธุ์นี้กำลังระบาดในสหราชอาณาจักร โดยมีสัดส่วนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นถึง 6% นะครับ ระหว่างวันที่ 3-9 ตุลาคมที่ผ่านมา นอกจากสหราชอาณาจักรแล้วนะครับ สายพันธุ์นี้ยังมีรายงานว่าพบในอีก 33 ประเทศทั่วโลก เช่น ในยุโรป สหรัฐอเมริกา มาเลเซีย หรือว่าสิงคโปร์ใกล้บ้านเรานะครับ เชื้อนี้มีการกลายพันธุ์ 2 ตำแหน่งในโปรตีนหนาม แต่ไม่ใช่ตำแหน่งที่จับกับโปรตีนตัวรับ จึงส่งผลต่อการแพร่ระบาดเพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ ลองไปดูอัตราการแพร่ระบาดนะครับ เบื้องต้นพบว่าอัตราการแพร่เชื้อเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับ เมื่อเทียบกับเชื้อเดลต้าทั่วไป เช่นเดียวกับอัตราการนอนโรงพยาบาลและอัตราการป่วยตายนะครับที่เพิ่มขึ้นเล็กน้อยเท่านั้น เพราะฉะนั้นนักวิชาการหรือผู้เชี่ยวชาญครับจึงยังเชื่อว่าวัคซีนที่มีอยู่น่าจะป้องกันเชื้อสายพันธุ์นี้ได้ครับ